สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มาคุยเรื่องปัญญาญาณกันค่ะ ปัญญาญาณเป็นกระบวนการหนึ่งของการตื่นรู้ เป็นการเข้าถึงองค์ความรู้ภายในของเรา ปัญญาญาณก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกตอนเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดตอนนั่งสมาธิเท่านั้นนะ อาจจะเป็นตอนที่เรากำลังทำอะไรเพลินๆอยู่ เช่นตอนอ่านหนังสือ ตอนอาบน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นได้ตลอดเลย หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นอาการปิ๊งแวบอะค่ะ เหมือนอยู่ดีๆเราก็เกิดไอเดียดีๆขึ้นมา เช่นเราอาจจะเกิดการปิ๊งแวบไอเดียทำธุรกิจบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ จากคนธรรมดากลายเป็นเจริญรุ่งเรืองแบบพลิกชีวิตเลยอะไรเงี้ย แบบชั่วโมเมนต์หนึ่งที่คิดอันนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือในบางสถานการณ์ที่เป็นแบบสถานการณ์วิกฤต ก็เหมือนมีอะไรคอยบอกอยู่ข้างใน ทำให้เรารอดพ้นจากอันตรายนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ พวกนี้คือปัญญาญาณที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความคิดในสมองนะคะ แต่มันคือเกิดจากปัญญาข้างใน แล้วก็จะเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝน ฝึกให้จิตเกิดความว่าง แล้วก็เกิดความสงบทางจิตค่ะ ถ้าเรามีอารมณ์ขุ่นมัว หรือว่ามีพลังลบอยู่ในจิตเนี่ย ปัญญาญาณก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ฟังถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย ปัญญาญาณดีจัง อยากให้ตัวเองมีปัญญาญาณต้องทำยังไง มีสามข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือเราต้องหมั่นสร้างความสงบ ความว่าง แล้วก็ความสุขในใจ ซึ่งเราเนี่ยจะได้จากตอนที่นั่งสมาธิ องค์ความรู้แล้วก็ปัญญาญาณนะคะ มักจะเกิดขึ้นมาตอนที่เราจิตใจสงบ แล้วก็ไม่ใช่นั่งสมาธิแค่หนึ่งวันแล้วหยุดนะ บอกว่านั่งแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องพยายามนั่งให้สม่ำเสมอจนเป็นนิสัยค่ะ ครั้งหนึ่งอาจจะไม่ต้องนานก็ได้ สัก ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้ แต่ว่าพยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะ สอง ก็คือการเชื่อมต่อจิตภายใน หรือว่าการ connect กับ higher self หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการตื่นรู้ค่ะ สิ่งนี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดปัญญาญาณได้ บางครั้งก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยไกด์เราในใจนะคะ แล้วก็สัญชาตญาณของเราก็จะแม่นขึ้นทุกวันด้วย ข้อสามนะคะ การเป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดี แล้วก็อยู่ในคลื่นความถี่สูง พวกนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยทำให้พลังลบออกไปจากตัวเรา แล้วก็ช่วยลดการยึดติดตัวตนของเรา เป็นการเพิ่มปัญญาญาณในตัวเราด้วยอ่ะทีนี้มาดูสิ่งที่ทำให้ปัญญาญาณไม่เกิดขึ้นบ้างนะคะ ตัวร้ายเลยก็คือความกลัวแล้วก็ความวิตกกังวลค่ะ สิ่งพวกนี้จะทำให้ใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว ไม่เกิดความว่าง แล้วก็จะเป็นตัวที่บล็อกปัญญาญาณของเราทั้งหมดเลย ถ้ารู้แบบนี้แล้วเราต้องรีบปรับพฤติกรรมของตัวเองแล้วนะ เพื่อให้เกิดปัญญาญาณขึ้นได้นะคะ จะได้มีอะไรคอยไกด์คอยนำทางให้เราพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองดูนะ ได้ผลยังไงแวะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ